ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
แบบที่กัมพูชาทำกับจีนและทำกับสหรัฐเนี่ยในการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยวันหนึ่งกัมพูชาก็อาจจะเป็นยูเครน2
มีแนวโน้มที่ พญามังกรก็อาจจะพิโรธจนทนไม่ได้ ถ้าจีนจะทำ นะฮุนเซนก็ไม่เหลือซาก
จีนพญามังกรเริ่มแล้วถกลับไทยลาวพม่าผงะรถขนอาวุธเข้าลาวอีกล็อตใหญ่ซ้อมรบลาลอสลาวรัสเซียซ่อนนัยสำคัญจับตาสงครามสั่งสอนเขมรกิ้งก่าเปลี่ยนสีฮุนเซนเละแน่ภายหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 18 สิงหาคม 2568 ทีมข่าวเดอะคริติกค่ะได้มีการรายงานพบความเคลื่อนไหวของกองทัพลาวและกองทัพเวียดนามอย่างมีนัยสำคัญนอกจากที่ทั้งสองประเทศค่ะได้ร่วมกันเฉลิมฉลองวันครบรอบ 80 ปีวันชาติเวียดนามแล้วโดยกองทัพลาวค่ะได้มีการส่งทหารเข้าร่วมสวนสนามจำนวน 110 นายในโซเชียลลาวค่ะได้มีการเปิดเผยภาพคลิปวิดีโอการเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ผ่านจากเวียดนามเข้ามาสู่ประเทศลาวจำนวนมากโดยชาวลาวค่ะต่างก็มีการเข้าไปให้เบาะแสโดยมีการกล่าวอ้างว่าอาวุธเหล่านี้ถูกส่งมาจากรัสเซียโดยมาขึ้นที่ท่าเรือของเวียดนามจากนั้นก็มีการถูกส่งต่อเข้าประเทศลาวซึ่งต่างก็มีการสันนิษฐานกันไปหลายทางค่ะเช่นรัสเซียทำการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับลาวเพื่อคานอำนาจสหรัฐหลังจากที่กัมพูชามีการดึงเข้ามาจุนในย่านนี้ชาวลาวบางส่วนก็บอกว่าการเคลื่อนย้ายอาวุธจากรัสเซียในครั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมการซ้อมรบที่จะมีขึ้นในปลายปี 2568 ระหว่างรัสเซียและลาวที่ชื่อว่าลาลอสและอาวุธที่ขนมาเหล่านี้ก็จะเข้าประจำการที่กองทัพลาวต่อไปอย่างไรก็ตามการซ้อมรบนี้ยังไม่ได้มีการระบุวันและเวลาออกมาอย่างเป็นทางการแต่การเคลื่อนไหวนี้ค่ะดันเกิดขึ้นสอดรับกับที่ก่อนหน้านี้กองทัพลาวค่ะเพิ่งจะมีการสั่งให้เช็คสต็อกอาวุธเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมพร้อมทั้งยังมีการสั่งให้อุ่นเครื่องรถหุ้มเกราะให้มีสภาพพร้อมใช้ตลอดเวลาอีกด้วยซึ่งก็น่าจับตาค่ะว่านี่จะเป็นการขยับเพื่อเตรียมการซ้อมรบกับรัสเซียเท่านั้นจริงหรือไม่หรืออาจจะมีนัยยะอะไรที่สำคัญซ่อนอยู่เพราะด้านอดีตสวสมชายแสวงการที่ก่อทำข่าวชายแดนมานานเพิ่งจะมีการออกมาวิเคราะห์เรื่องนี้พร้อมกับมีการลั่นเขมรเสี่ยงเป็นยูเครน 2 เราไปฟังบางช่วงกันเลยค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยเวลามันเกิดการปะทะกันด้วยอาวุธแล้วก็มีการเรียกว่าเป็นสงครามย่อยๆฝ่าย ข้างเคียงก็จะได้รับผลกระทบ อันนี้เป็นปกติเหมือนอิสราเอลที่มีปัญหากับปาเลสไตน์ที่ฉนวนกาซาเนี่ย ประเทศข้างเคียงอย่างอียิปต์อย่างจอร์แดนหรือบานปลายไปถึงอิหร่านเนี่ยก็เริ่มจะต้องปรับกำลังหรือปรับยุทธวิธี เพื่อเตรียมรับสถานการณ์ นะครับแบบนี้เกิดขึ้นทั่วไปในโลกปัญหาคือ กัมพูชาซึ่งเคยประกาศอยู่กับจีนมาตลอดและโดยเฉพาะการที่ เคยเกิดปัญหาการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แล้วกัมพูชาเคยพึ่งเวียดนาม ถึงขนาดพากองกำลังเวียดนามมาจะบุกไทยยึดกรุงเทพภายใน3วันแล้วจีน ได้ทำสงครามสั่งสอนจนกระทั่งเวียดนามถอยกลับไปเนี่ย แต่วันนี้กัมพูชาก็หักหลังเวียดนามรอบหนึ่งกลับมาหักหลังจีนอีกกลับไปคบกับสหรัฐอเมริกา เหมือนสมัยจอมพลลอนนอนอีกอย่างเนี้ยมันก็ทำให้เห็นว่ากัมพูชาไม่อยู่ในจุดที่ใครจะไว้วางใจเขาได้เลยเพราะหักหลังทุกฝ่ายทุกคน นะครับเพราะฉะนั้น การที่ แบบที่กัมพูชาทำกับจีนและทำกับสหรัฐเนี่ยในการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยวันหนึ่งกัมพูชาก็อาจจะเป็นยูเครน2
อย่างไรก็ตามล่าสุดค่ะเราพบกับความเคลื่อนไหวของจีนกับชาติอาเซียนมากขึ้นโดยเมื่อวานนี้วันที่ 18 สิงหาคม 2568 เพจสื่อสำนักงานข้าหลวงใหญ่กระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำเขตบริหารพิเศษฮ่องกงได้มีการรายงานรัฐมนตรีต่างประเทศจีนลาวเมียนมาและไทยหารืออย่างไม่เป็นทางการโดยเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาจีนลาวเมียนมาและไทยได้จัดการประชุมอย่างไม่เป็นทางการณเมืองอันหนิงมณฑลยูนานโดยมีนายหวังอี้สมาชิกกรมการเมืองของคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายทองสวรรค์พรหมวิหารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศลาว นายตันสวยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเมียนมาและนายมาริสเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทยเข้าร่วมการประชุมและมีการระบุเนื้อหาในการประชุมบางส่วนจากคำกล่าวของตัวแทนจีนที่มีการระบุถึงพม่าแต่ก็มีการสอดแทรกประเด็นในอาเซียนว่านายหวังอี้กล่าวว่าจีนลาวและไทยเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของเมียนมาและเข้าใจสถานการณ์อันเป็นเอกลักษณ์ของเมียนมาเป็นอย่างดีพวกเขาหวังว่าเมียนมาจะฟื้นฟูเสถียรภาพบรรลุความปรองดองแห่งชาติจัดการเลือกตั้งทั่วไปอย่างเปิดเผยและเป็นธรรมและเดินหน้าสู่เส้นทางการพัฒนาที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของประเทศและได้รับการสนับสนุนจากประชาชนหวังอี้เรียกร้องให้ยึดมั่นในแนวทางเมียนมานำโดยเมียนมาสนับสนุนทางเลือกของประชาชนชาวเมียนมาและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งผ่านการเจรจาหวังอี้ได้มีการเน้นย้ำถึงความสำคัญของการไกล่เกลี่ยโดยอาเซียนและความช่วยเหลือจากประเทศเพื่อนบ้านโดยมีอาเซียนเป็นช่องทางหลักขณะเดียวกันก็ให้ความสำคัญกับกลไกต่างๆเช่นการหารืออย่างไม่เป็นทางการระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีน ลาว เมียนมา และไทย และการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศระหว่างเพื่อนบ้านของเมียนมา นอกจากนี้เขายังมีการเรียกร้องให้ความสำคัญกับการดำรงชีวิต และการพัฒนาของประชาชน สนับสนุนเมียนมาในการพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชน และการฟื้นฟูหลังแผ่นดินไหวและส่งเสริมความร่วมมือในหลากหลายสาขาเพื่อประโยชน์ของประชาชน พร้อมทั้งเตือนถึงการแทรกแซงที่ไม่เหมาะสมจากปัจจัยภายนอก ที่อาจจะบั่นทอนเสถียรภาพในภูมิภาคพร้อมกับมีการลงภาพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีน ไทย ลาว และพม่า ถ่ายรูปร่วมกันเกี่ยวแขนจับมือกันอย่างแน่นแฟ้น อย่างไรก็ตามอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ต้องมีการจับตา ก็คือท่าทีของจีนต่อกัมพูชา แม้ว่าฉากหน้าค่ะจะมีการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอยู่ แต่ในมุมลึกที่กัมพูชาหักหลังจีน ไปร่วมลงนามข้อตกลงอินโดแปซิฟิกกับสหรัฐ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากที่ไม่ควรมองข้าม เมื่อพญามังกรโดนเขมรกิ้งก่าเปลี่ยนสีหยาม จีนจะจัดการเรื่องนี้กับกัมพูชาอย่างไร ทีมข่าวเดอะคริติกค่ะ จึงได้มีการสอบถามเรื่องนี้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์สังวรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือวานิดา ซึ่งท่านก็ได้มีการให้คำตอบเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจ เราลองไปฟังกันเลยค่ะ
คิดว่าจีนถ้าจะมีการจัดการกับกัมพูชา จีนจะลงมาเล่นเองไหม หรือจีนจะส่งใครมาเป็นเขาเรียกว่าจัดการเป็นสงครามสั่งสอนแทนจีนหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ จีนเนี่ยนะครับเมื่อสัก 50 ปีที่แล้วเนี่ยมีการประชุมองค์การสหประชาชาติเนี่ย ประธานสมัชชาณเวลานั้นคือกรมหมื่นนราธิป นะพงษ์ประพันธ์หรือพระองค์วันเนี่ยปรินซ์วันเนี่ย ก็ ไป ถามนะฮะ นายกรัฐมนตรีในใจชนของคนจีนตลอดกาลคือโจเอินไหลโจเอินไหลเนี่ยเป็นนักการทูตที่เก่งกาจที่สุดในโลกคนหนึ่งนะแล้วก็ สมถะไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยตอนตายนะฮะ ว่าเนี่ยจีนจะเข้าไปแทรกแซงการเมืองในประเทศไหมเพราะว่าจีนมีลัทธิคอมมิวนิสต์แล้วเขาก็กลัวทางสหรัฐก็กลัวว่าจีนเนี่ยจะเกิดทฤษฎีโดมิโนนะอะไรอย่างเงี้ยนะลัทธิแมคคาที่จะ เปลี่ยนไทยเวียดนามลาวกัมพูชาเป็นคอมมิวนิสต์หมดอะไรเงี้ยนะที่บันดุงเนี่ยโจเอินไหลก็พูดถึง non alignment party ก็คือ non alignment policy ก็คือจะไม่เข้าไปแทรกแซงการเมือง ภายในประเทศ ของชาติใด นะฮะจีนจะไม่ยุ่งนะพูดอย่างนั้นนะครับแต่นี่มันก็ผ่านมา50กว่าปีแล้วนะ แต่ถ้าเขาเดือดร้อนเขาก็อาจจะจำเป็นถามว่าเขาจะมายุ่งไหมนะเอาง่ายๆเลยนะฮะในประเทศเราเขาเคยมายุ่งทีหนึ่งเพราะรัฐบาลเรามันเฮงซวย นะเรื่องจีนเทาในชเวโกโกในโกก้างในบ่อแก้วใช่ไหมนะ ที่ เกิดการค้ามนุษย์และหลอกลวงคนจีนดาราจีนมาทำงานใช่ไหมฮะเริ่มต้นจากสีจิ้นผิงก็พูดกับคุณเศรษฐาทวีสินนะ หลังจากประธานาธิบดีพูดนะฮะตอนมาไทยเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งไปเยือนจีนสีจิ้นผิงก็พูดอีกนะฮะเสร็จแล้วก็เป็นหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศมาเยือนคุณเศรษฐา ก็พูดอีกก็ไม่จัดการอะไรสักอย่างนะจะตัดน้ำตัดไฟอะไรสุดท้ายนะฮะ หลิวจงอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงเนี่ย ขนกองกำลังตำรวจทหารเนี่ยมาที่ไทยแล้วข้ามไปจัดการในฝั่งพม่า กลับเอง จับกลุ่มจีนเทากลับไปลงโทษที่จีนอันนี้ถือว่าเขาก็ไม่ให้เกียรติเรานะในมุมที่ว่าก็เราไม่จัดการ ถูกไหมอันนี้ก็เห็นแหละว่าเขาทนไม่ไหว นะเพราะฉะนั้นความอดทนของมหาอำนาจเนี่ยมีจำกัดเหมือนกัน นะ ถ้าตามตอบตามหลักการผมก็เชื่อว่า รัฐบาลจีนยังยึด non-alignment policy ตามโจเอินไหลนายกรัฐมนตรีในใจชนของคนจีนซึ่งเคยกล่าวในที่ประชุมสหประชาชาติที่บันดุง นะแต่ถ้าเรื่องในกัมพูชามันกระทบกับจีนมากเพราะว่าจีนจ่ายไปเป็นแสนล้านนะ ผลประโยชน์แล้วถ้าหยามศักดิ์ศรี เอาเรือรบสหรัฐมาจอดในท่าเรือที่จีนสร้างให้ติดกับเรือรบจีน ผมว่าเรื่องอะไรเนี่ยจีนก็ยอมได้แต่เรื่องเสียหน้าเนี่ยผมว่าจีนไม่ยอมนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบเรื่องนี้ผมก็อาจจะตอบตรงๆว่า ไม่แน่ใจแต่มีแนวโน้มที่ พญามังกรก็อาจจะพิโรธจนทนไม่ได้ นะซึ่ง ถ้าเป็นฝั่งสหรัฐนะ สหรัฐเนี่ยจะเข้าไปจัดการการเมืองในละตินอเมริกากับอเมริกากลางโค่นล้มรัฐบาลเลย นะเปลี่ยนรัฐบาลที่เป็น ศัตรูกับสหรัฐนะในเวเนซุเอลาในอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่ใกล้ๆสหรัฐในอเมริกากลางในละตินอเมริกานะแต่ผมยังไม่เคยได้ยินนะว่ารัฐบาลจีนเข้าไปเปลี่ยน รัฐบาลในประเทศอื่นๆนะแต่ถ้าจีนจะทำ นะฮุนเซนก็ไม่เหลือซาก